หนึ่งตรงข้างหน้านะครับตรงข้างหน้าจุดนี้ก็คือว่าเหมือนคนหนึ่งเนี้ยกำลังถือเล่มหนังสือหนึ่งเนี้ยอ่านอยู่นะครับตรงข้างหน้าลูกภูเขาข้างหน้าของแล้วเป็นนั่งข้างๆไปที่หนึ่งก็ออกมาเนี้ยเหมือนถือเล่มสมุดเล่มหนึ่งเนี้ยอ่านหนังสืออยู่นะครับภูเขาอ่านหนังสือนะครับ แล้วเสร็จแล้วมาดูหันมาดูข้างหลังต่อข้างหลังเนี่ยจะมีสามลูกภูเขาติดกันนะครับเป็นอยู่เป็นครอบครัวด้วยกัน นะครับคุณพ่อ ลูกอยู่ตรงกลางคุณแม่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับสามคนนี้อยู่ติดกันอยู่ตรงกลางเรานะครับตรงกลางข้างหลังนะครับและสังเกตดูด้านซ้ายของลูกภูเขาฝั่งขวา มีต้นไม้ต้นหนึ่งก็ออกมานะเหมือนคุณพ่อนะในป่านะกำลังก้ามบุหรี่อยู่นะครับดูนะครับสวยงามมากนะครับครอบครัวอยู่ได้เป็นความสุขมากๆเลยนะครับ